นี่พี่ทำไมเดินไม่มองทางเลยอ่ะ ช่างเหอะ พี่คงมองไม่เห็นหรอมั้ง
นี่ นายบ้าหรือเปล่า นายต่างหากที่จู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าจะมีปัญหานะก็คงเป็นที่ตัวนายอ่ะ
นี่มองไม่เห็นจริงๆหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย
ไม่คิดเลยนะว่าแถวนี้จะมีสาวสวยซะด้วย
นั่นน่ะสิ สวยจริงอะไรจริงนะเนี่ย
แล้วนี่จะไปไหนจ๊ะ
เดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านมา
มา
ช่วยด้วยค่ะ
ดีนะ เฮ้ย พวกมึงจะทำอะไรอ่ะ โอ๊ย นี่ พี่ ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้อ่ะ ผมอุตส่าห์ช่วยพี่ได้รับบาดเจ็บด้วยอ่ะพี่จะมาเดินหนีกันแบบนี้เลยเหรอ
จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่เอาอ่ะ พี่เห็นผมเป็นคนแบบไหนกัน ผมอุตส่าห์เต็มใจช่วยพี่อ่ะ ไม่รู้จักขอบคุณกันสักคำเลย
หยุด ไอเด็กเหลือขอ เห็นลูกสาวฉันตาบอดคิดจะทำยังไงก็ได้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เมยเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
แม่คะเรื่องทั้ง
เด็กสมัยนี้มันร้ายจริงๆ ทำได้แม้กระทั่งคนตาบอด ไปไปไหนก็ไป ป้าเมยกลับบ้านกันเถอะลูก
หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
นี่นายตามฉันมาทำไมเนี่ย
แล้วทำไมผมต้องตามพี่มาด้วยอ่ะ ผมไม่เดินตามคนไม่มีน้ำใจแบบพี่หรอก วันนั้นอ่ะผมช่วยพี่บาดเจ็บด้วยขอบคุณสักคำก็ไม่มี
ขอบคุณ
เดี๋ยว ใครเขาขอบคุณกันแบบนี้อ่ะ
แล้วต้องการอะไรกันแน่เนี่ย
เลี้ยงข้าวผมสักมื้อสิ
นี่เลือกให้ฉันมาเลี้ยงข้าวเนี่ยนะ นายคิดดีแล้วเหรอ
ใช่ ก็ผมชอบแบบนี้อะ เอ้า นี่พี่ก็ยิ้มเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
รีบกินได้แล้ว
นี่พี่ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาพี่ไปสูดอากาศข้างบนนู่นเอง
ที่ไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ยแหละ ไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยววันเนี้ยผมจะดูแลพี่เอง ทำยังไงวะเนี่ย โอเคมา อากาศเป็นไงบ้าง โอเคบ้างสนุก ตอนนี้เราอยู่ห่างจากพื้นน้ำทะเลประมาณ 2,000 กิโลเมตรระวัง อ้าวระวังเดินมาก้มหัวนิดนึง โอเค ถึงที่พักแล้วครับนั่งพักก่อน พี่ อะไรติดปากพี่อะ
เฮ้ย ถ่ายรูปเหรอ
ไม่ได้ถ่าย
ไม้อยู่ไหน ทำไม
<laughs> ทำไมอ่ะ เหนื่อยจังเลยขอนอนได้เปล่า
ไม่ได้
เมย ทำไมเพิ่งกลับมาป่านนี้อะลูก ดึกดื่นป่านนี้แล้วเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวมันอันตรายมากนะลูก
หนูขอโทษค่ะแต่หนูไม่เป็นอะไรค่ะแม่
ป่ะเข้าบ้านกันเถอะลูก
ค่ะ Dangerous แปลว่าอันตราย แน็ก ตั้งใจฟังหน่อยสิ
แบบนี้นี่เอง
เธอทำอะไรเนี่ย
พี่ปล่อยผมแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
แน็ก หน้าตาของนายเป็นแบบไหนหรอ
รอตาคุณหายดีอ่ะคุณก็จะเห็นเอง หล่อมาก โอ้ยลม ตา K N W E นี นี หัวเข่า วอ
เฮ้ย มันเด็กหลังห้องนี่หว่า นี่ทำอะไรอ่ะ อ่านหนังสือด้วยเหรอ โอ้โหสุดยอดว่ะ
มึงหุบปากเลยนะ เอ้า พี่เมย์ครับ
หื
วันนี้ผมท่องศัพท์อังกฤษได้อีกเยอะเลย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมท่องให้ฟัง wall แปลว่ากำแพง eye แปลว่าตา knee แปลว่าหัวเข่า พี่เมย์ลองทวนให้น้องแน็กฟังหน่อยดิครับ
วอไอมี
บอกไอ้นี่ ผมรักคุณนะ โอ้ย
ทะลึ่ง
ภาพเธอเดินเข้ามาสบตา
มาพี่ไปทวนศัพท์ให้ผมต่ออีกมา
ทำฉันให้ไหวหวั่น
นี่นั่งตรงนี้เลย
ยิ้มเธอที่ยิ้มให้แก่กัน
อยากได้ใหม่อ่ะ
มันสั่นไปทั้งใจ
ให้มันมาหัวให้
ภาพเธอข้างๆเดินจับมือพาข้ามทางมาลายแกล้งเดินหกล้มให้เธอ
พี่เมย์ วันนี้เป็นอะไรอะ ไม่พูดจาสักคำ
พี่จะไปต่างประเทศอ่ะ
อะไรนะ
พี่จะไปรักษาตาที่นั่น
ก็ดีเลยอะดิพี่จะได้มองเห็นผมสักที
แต่พี่ไปหลายปีกว่าจะกลับ พี่คงจะเรียนต่อที่นั่นอ่ะ
ก็ดีแล้วนี่ พี่ฝันอยากเป็นดีไซเนอร์ไม่ใช่เหรอ คราวเนี้ย ฝันของพี่ก็จะเป็นจริงสักที
แต่ว่าพี่
แต่ว่าอะไรครับ มันเป็นเรื่องดีนี่ พี่ต้องดีใจไม่ใช่เหรอ
ดังฟ้า ได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ
เมย เราไปสนามบินกันได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะตกเครื่องเอานะลูก ไปเราไปกันเถอะ
นี่มองไม่เห็นจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย
อย่า โอ้ย
ทะลึ่ง
มาพี่ไปทวนศัพท์ให้ผมต่อยมา นี่นั่งตรงนี้เลย
พี่กลับมาแล้ว
ทุกๆฝ่ายรับทราบผู้อำนวยการคนใหม่กำลังออกจากสนามบินเตรียมกลับบริษัทได้ ครับผม
คนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ
สวัสดีครับ ผู้อำนวยการเมย
หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียว
หน้าตาของนายเป็นแบบไหนหรอ
และขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจ จะมีแค่เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซบไหลฉันดีใจที่เธออยู่ ตรงนี้
มาแล้วเหรอคะ
นี่ถิงถิงใช่ไหมลูกโตขึ้นเยอะเลย น่ารักน่าชังเชียว
ถิงถิง ให้ย่าอุ้มหน่อยเร็ว
ไม่
งั้นเดี๋ยวเมยขึ้นไปทำความสะอาดห้องถิงๆให้นะคะแม่จะได้นอนที่นั่น
ไม่เอานั่นห้องหนู
งั้นเราขึ้นห้องกันดีกว่านะ
นั่งนี่ก่อนนะครับ
แน็ก แม่คุณมารอบนี้ท่านจะมาอยู่กับเรานานไหม
ท่านบอกว่าท่านจะมาอยู่ยาวเลยอะ ท่านจะมาช่วยดูแลถิงถิง คุณจะได้ไม่เหนื่อยไง ไม่ดีเหรอ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะฉันคงดีใจและต้องการเขามาก แต่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการแล้วล่ะ ตอนนี้ถิงถิงก็อายุ5 ขวบแล้วอะ แม่ของคุณไม่เคยมาช่วยฉันดูแลถิงถิงแม้แต่ครั้งเดียวเลย อีกอย่าง แม่ของคุณยอมขายบ้านที่ตัวเองอยู่ เพื่อจะเอาเงินไปซื้อบ้านให้พี่ชาย แต่ตอนนี้ พี่ชายของคุณไม่ต้องการแม่ แล้วจะให้แม่มาอยู่กับเราแบบนี้เหรอ ฉันไม่เห็นด้วยนะ
โอเค
ขอโทษนะลูก แม่ตื่นสายไปหน่อย เดี๋ยวแม่ไปทำอาหารเช้าให้กินนะ
ไม่ต้องค่ะ เมย์ทำเสร็จแล้ว
เดินก่อนนะ โอเคไหม
ถิงถิง กินไข่ไหมลูก ยายปอกไข่ให้
ไม่เอาหนูไม่กิน
โอ้โหไม่เป็นไรนะมากินอันนี้ก็ได้
ถิงถิง เดี๋ยวย่าพาถิงถิงไปเดินเล่นนะ
ถิงต้องไปเรียนค่ะ
งั้นมื้อเที่ยงหนูหนูอยากกินอะไรกัน เดี๋ยวแม่ทำให้นะ
ไม่ต้องค่ะ ที่ทำงานพวกเราไกลอ่ะ เดี๋ยวพวกเราหากินเอง รีบๆกินลูก
นี่นะลูก
งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำความสะอาดห้องครัวก่อนนะลูก ห้องครัวสะอาดขนาดนี้ เหมือนว่าบ้านหลังนี้คงไม่ต้องการฉันแล้ว
เผ็ดแต่อร่อยเหรอ หนูกินเผ็ดได้เหรอลูก
แม่ครับ แม่เป็นไรหรือเปล่าอะ เหมือนแม่ไม่มีความสุขเลยนะ
แม่ก็อยากมีความสุข แม่อุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกล เพื่อจะมาช่วยแบ่งเบาภาระลูก แต่ดูเมียแกทำกับแม่สิ แม่มาช่วยพวกแกแม่ผิดด้วยเหรอ
ไม่ผิดหรอกครับ ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้แม่ฟังนะ มีวันหนึ่ง ฝนตกหนักมาก แต่ผมเรียกรถเท่าไหร่ ผมก็เรียกไม่ได้สักคัน ผมเลยตัดสินใจ เดินตากฝนกลับบ้าน แต่ตอนที่ผมกลับถึงบ้าน ก็มีรถส่งข้อความติดต่อมา ว่าพร้อมที่จะมารับผมแล้ว แม่ว่ามันยังทันอยู่ไหมครับ
มันคงสายเกินไป
ใช่ครับแม่ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าเกิดว่ามันสายเกินไปแล้วอ่ะ มันก็ไม่มีความหมายอะไรเลย แม่จำตอนนั้นได้ไหมครับ ตอนที่เมยคลอดลูก เราต้องการให้แม่ มาช่วยดูแลเมย ตอนเมยเขาอยู่ไฟ ติดต่อแม่ไปกี่ครั้ง แม่ก็ไม่เคยมา ก็มีแต่เมยนั่นแหละครับ ผ่านมาได้คนเดียว แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ผมประสบอุบัติเหตุ เมยเขาต้องวุ่นวายดูแลทั้งผมดูแลทั้งถิงถิง ตอนนั้นก็อยากให้แม่เข้ามาช่วยดูแลผมและถิงถิง ติดต่อแม่ไป แม่ก็บอกว่า แม่ต้องดูแลลูกของพี่ชาย แล้วก็ปฏิเสธพวกเรา จนตอนนั้นน่ะ เมยเขาต้องลาออกจากงาน เพื่อมาดูแลผมและถิงถิง มันลำบากยากเย็นมากเลยนะครับ ที่ผ่านจุดๆนั้นมาได้อะ แต่พอถิงถิงได้เข้าโรงเรียน อะไรอะไรมันก็เริ่มดีขึ้น
แต่ตอนนี้แม่ตั้งใจมาช่วยจริงๆนะลูก
แม่ครับ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นน่ะ ผมตัดสินใจที่จะเปียกฝนกลับบ้าน ถึงรถคันนั้นจะมารับ มันก็ไม่ทันอยู่ดี แม่ทำให้เมยได้รู้สึกถึงความเย็นชาของแม่ ที่ไม่เคยจะดูแลใส่ใจ หรือช่วยเหลือพวกเราเลย ขอบคุณนะครับแม่ ที่มาดูแลพวกเราในวันที่มันสายไปแล้วอะ
ชอบ เรียกพวกเรามามีอะไรเหรอ
มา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 นั่งก่อนไหม นี่ก็เสียเวลามานานแล้ว วันนี้ที่พี่เรียกพวกแกมาเพื่อที่จะแบ่งสมบัติที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้ โก นี่เป็นเงินสด ให้แกทั้งหมด แน็ก แกยังไม่ได้แต่งงาน โฉนดบ้านของแม่เนี่ย พี่ยกให้แก เผื่อวันหน้าแกแต่งงานแล้ว แกจะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
พี่ท็อปครับ แล้วของพี่ล่ะครับ
พี่อะตัวคนเดียว พี่อยู่ที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีที่นอนก็พอแล้ว
มาทำไมพี่
พอดีพี่มีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
เออเข้ามาก่อน
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเข้ามาใกล้กว่านี้ เนื้อตัวสกปรก โฉโครก แล้วมาเนี่ยมีอะไร
โก ตอนนี้ ขาพี่เจ็บหนักกว่าเดิม โกพอจะมีเงินให้พี่ยืมไหม พี่จะไปหาหมอ
ไม่มีอะพี่
พี่ขอร้องแล้วนะโก คือพี่ทนไม่ไหวแล้วอะเจ็บมาก แต่พี่ไม่มีเงินไปหาหมอ
มันจะอะไรกันนักกันหนาฮะ มาเรียกร้องเอาอะไร ตอนที่พี่แบ่งสมบัติของแม่ให้พวกเราอะ พี่ก็ให้เราไม่กี่แสนไม่ใช่หรอ แต่ให้โฉนดที่ดินไก่แน็ก ถ้าพี่อยากได้เงินอะ ก็ไปขอที่มันดิจะมาขอที่พวกเราทำไม
ใช่ พี่ก็ไปเอาที่มัน แล้วต่อไปนี้อ่ะพี่ไม่ต้องเข้ามาบ้านผมอีก เราสองคนตัดขาดความเป็นพี่น้องกัน ออกไปได้แล้ว ไป
เขาไล่เลยไม่ไปอีก ไปสิ
เอาพี่ท็อป มายังไงเนี่ยทำไมไม่โทรบอกผม
แน็ก คือตอนนี้ขาพี่อาการหนักกว่าเก่า หมอบอกรอไม่ได้แล้ว พี่ต้องการเงิน100,000 บาทเพื่อรีบไปรักษา
พี่ท็อปพี่ท็อปใจเย็นก่อนนะครับ คือผมไม่มีเงินเลยอะ งั้นพี่ท็อปเอาบ้านหลังนี้ไปขายก่อนไหมครับ นี่ครับเอาไปขายแล้วเอาไปรักษานะครับ
แน็ก แต่บ้านหลังนี้ แน็กต้องเก็บไว้อยู่กับแฟนหลังแต่งงานนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ท็อป เงินเราไม่มีอ่ะเราหาใหม่ได้ บ้านเราไม่มีอ่ะเราก็ซื้อใหม่ได้ ขอแค่รักษาพี่ให้หายก่อนพี่ไม่ต้องคิดมากนะครับไปเราไปกันเถอะ นี่มันอะไรกันเนี่ยพี่ท็อป
พี่แค่อยากรู้ว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆอ่ะใครจะช่วยพี่ แต่พี่น้องกันกินข้าวหม้อเดียวกัน คนที่ช่วยพี่มีแต่แน็กคนเดียว โกอ่ะ ไม่ช่วยพี่ยังไม่พอ แถมมันไล่พี่ออกจากบ้านอีก แล้วยังตัดขาดความเป็นพี่เป็นน้องกับพี่อีก พี่ละผิดหวังจริงๆ
พี่ท็อปไม่ต้องเสียใจไปเลยนะครับ ไม่ว่าพี่จะเป็นอะไรอ่ะ พี่จำไว้นะว่ายังมีน้องอยู่ตรงนี้เสมอ
แน็ก ในกระสอบนี้มีผักและผลไม้ที่พี่ปลูกเอง แน็กเก็บไว้กินนะ
ขอบคุณนะครับ
งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะพอดียังมีธุระ
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะครับไป
ส่งแค่นี้พอแล้วแน็ก ขาพี่ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ครับ
แน็ก นี่เป็นเงินที่พี่ให้แน็กไว้แต่งงาน ตอนนี้พี่มีบริษัทเป็นของพี่แล้ว แน็กไม่ต้องเป็นห่วงพี่ ไว้แน็กแต่งงานแล้ว แน็กยังหางานไม่ได้ ก็มาทำงานที่บริษัทพี่นะ